สวัสดีครับเพื่อนๆ Thaiforexschool ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จะมาเปิดบัญชี แนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับเว็บ Thaiforexschool นะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาดูกันก่อนว่า Thaiforexschool ของเรานั้นมีอะไรบ้าง ก็เมนูแรกก็คือ แนะนำตัวกันหน่อยนะครับ ใครชื่ออะไรก็แนะนำตัวมีประสบการณ์การเทรดกี่เดือนกี่ปี หัวข้อที่สองก็คือเทคนิค Analysis วิเคราะห์กราฟนะครับ ก็มี Signal มี หัวข้อการบ้าน ค่าเงิน อี ยู จี ยู จี เจ ค่าเงินเยนนะครับ ข่าว Forex เทรดทอง เทรดน้ำมันนะครับ หัวข้อที่สามก็คือโชว์ผลงานการเทรด แล้วก็พูดคุยเรื่องทั่วไปนะครับ มีเว็บ Forex ใครมีเว็บ Forex ที่เป็นเว็บส่วนตัวก็เอามาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็แจกโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน ส่วนที่สองก็คือเป็นเกี่ยวกับโบรกเกอร์เทรดนะครับ ก็จะมี Prime Project นะครับสำหรับคนที่อยากเป็น Prime Trader Prime Trader เหมือนกับ เราเปิดบัญชีไว้เพื่อให้คนมาลงทุนนะครับ เราเป็นผู้เทรดหรือเราอาจจะเป็น Prime Investor ไปลงทุนกับ Prime Trader ก็ได้ครับ ใครสนใจอยากมาเป็น Prime Trader ก็ลองมาเปิดดูนะครับ อาจจะมีเพื่อนๆที่โชว์ทำผลงานนี้ดีหน่อย แล้วก็ มีคนมาลงแน่นอนครับ นี่เป็น Insta นะครับ แล้วก็ Exness เอฟ เอ็กซ์ Open Forex for you แล้วก็ใครแนะนำโบรกเกอร์อื่นก็มาที่ หัวข้อนี้ได้นะครับ ส่วนหัวข้อต่อไปก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการเทรดนะครับ Trading Tool ก็จะมี Indicator รวบรวม Indicator ที่ใช้ในการเทรดทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆคนไหนมี Indicator ดีๆ ที่สามารถมีกำไร หรือว่ามันดูแปลกๆอลังการ ก็เอามาแชร์กันได้ครับ อันที่สองคือ Trading System นะครับ เป็นระบบเทรดนะครับ หัวข้อที่สามก็คือ Expert Advisor นะครับ เป็น robot trade ใครใช้ robot trade ที่มี performance การเทรดดีๆ ก็มาโชว์ได้ที่นี่นะครับ ข้อที่สี่คือ e-book ครับหนังสือสำหรับ การวิเคราะห์ หรือว่าหนังสือ ทั่วๆไปนะครับ เกี่ยวกับจิตวิทยาก็ได้ครับ ใครมีก็เอามาแจกกันได้ครับที่นี่ ข้อที่สี่จะเป็นการใช้งานโปรแกรมเทรด MetaTrader โฟร์ นะครับ รวบรวม trick ต่างๆ ที่ใช้ในการเทรดนะครับ อาจจะเป็น key short key หรือว่า คำสั่งง่ายๆ พวกสคริปต์พวกอะไรก็ได้ครับ เอามาแจกกันที่นี่ได้ครับ และหัวข้อหลักของพวกเราก็คือ หัวข้อ Forex for Newbie ครับ Forex สำหรับมือใหม่ที่ต้องอ่านมีอะไรบ้าง ก็มีเลเวลหนึ่งเลยครับ เป็น Forex Basic นะครับ ก็คือข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Forex ทั้งหมดเลย เรียนรู้ว่า Forex มันคืออะไรนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือ Type of Trading and Chart นะครับ คือประเภทของการเทรดแล้วก็ประเภทของกราฟว่ามีกราฟอะไรมั่ง มีเทรดแบบไหนเทรดแบบ Scalper เทรดแบบ Day Trade ครับเทรดแบบ Swing Trade กราฟมีแบบไหนบ้าง กราฟแท่งเทียน pin bar กราฟโทษทีครับ เป็น bar chart ที่ สาม คือ Candlestick ครับ คือ ผมว่าการเทรดก็มันใช้แท่งเทียนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ ในการที่เราเทรดแต่ละครั้ง การดูแท่งเทียนมันก็สามารถบ่งบอกเราได้ บ่งบอกการไปต่อบ่งบอกการแต่การเปลี่ยนเทรนนะครับ หัวข้อนี้สำคัญนะครับสำหรับ Candlestick Chart ข้อที่ สี่ Support and Resistance Trend Line Channel ก็หัวข้อนี้เป็นการใช้เครื่องมือใช้หัดใช้แนวรับแนวต้าน การใช้เส้นแนวโน้ม trend line นะครับ มีบอร์ดย่อยก็คือการใช้ trend line หัวข้อที่ ห้า ก็คือ Fibonacci ครับ วิธีการใช้ Fibonacci ผมก็จะทำวิดีโอไว้ครับ ใครสนใจก็ไปอ่านได้ หัวข้อที่ หก ก็คือ Type of Moving Average ประเภทของการใช้ Moving Average ประเภทต่างๆ มีอะไรบ้าง มี Simple มี Exponential มีตั้งค่าอะไรกันบ้าง วิธีการใช้เป็นยังไงก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ หัวข้อที่ เจ็ด ก็คือ General Indicator เป็นพื้นฐานของตัวชี้วัดทั่วๆไปนะครับ ก็มี เอ็ม เอ ซี ดี Stochastic Relative Strength Index Index นะครับ แล้วก็ Bollinger Band Ichimoku นะครับ มีหัวข้อย่อยคือ Ichimoku ผมเขียนไว้ในบล็อกนาย Professional Trader นะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็น Trader นะครับ นี่เราเริ่มอพอเรารู้ basic แล้วเราก็เริ่มมาเรียนหัวข้อที่มันยากขึ้นเรื่อยๆ คือ Pivot Point นะครับ Pivot Point จะบอกจุดกึ่งกลางของแนวโน้มนะครับ เป็นจุดที่สำคัญบอกจุดเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าจุดปรับฐานก็ได้ครับ เราใช้ Pivot ในการเทรดหัวข้อ Level เก้า ก็คือ Common Chart Pattern เป็นรูปแบบของกราฟทั่วไปนะครับ ในการศึกษา Forex เราก็ต้องเรียนรู้รูปแบบของกราฟด้วย เพื่อวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์แนวโน้มระยะสั้นระยะกลางหรือว่าระยะยาว ถ้าเรารู้เกี่ยวกับ chart pattern มันจะช่วยเราได้มากเลยนะครับ ข้อที่ สิบ เป็น Harmonic Trade เป็น Harmonic Pattern นะครับ หัวข้อนี้เป็นเอ่อเรียกว่า Advanced เลยครับ เพราะว่าเราต้องใช้สัดส่วนของ Fibonacci ในการหา pattern ต่างๆนะครับ เช่น pattern Butterfly Pattern ค้างคาว pattern อีกหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ลองเข้ามาศึกษากันดู หัวข้อที่ สิบเอ็ด คือ multiple time frame นะครับ คือการเทรดโดยการมองหลาย ๆ time frame time frame ประกอบกันนะครับว่า เราจะใช้ time frame ห้า นาทีร่วมกับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงยังไง เราจะดูความสัมพันธ์ของมันยังไง หัวข้อที่ level สิบสอง ก็คือ Elliott Wave ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ การนับคลื่น Elliott Wave มีอะไรบ้าง Elliott Wave ก็จะแบ่งออกเป็น Impulse Wave กับ Corrective Wave นะครับ Impulse ก็คือคลื่นกระตุ้น Corrective ก็คือคลื่นปรับฐานคลื่นปรับตัวนะครับ เราจะมองยังไง กระตุ้นก็มี ห้าคลื่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า Correction ก็มี หนึ่ง ก็มี สามคลื่นก็คือ A B C เราจะมองยังไงว่ามันเป็น Impulse หรือมองยังไงว่ามันเป็น Correction นะครับ เข้าไปดูกัน หัวข้อที่ สิบสาม เป็น Breakout Trading นะครับ คือการเทรดแบบกับรอราคาทะลุ รอราคาหลุดกรอบแล้วเราค่อยเข้าเทรดนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้กันโดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าราคา breakout แต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามันจะเบรกแบบไหนแล้วดูได้จากการเบรกที่ราคาก็ได้ครับ หรือว่าอาจจะดูที่เบรกที่ indicator เราสามารถดูได้ หัวข้อที่ สิบสี่ ก็คือ Create Owner Trading System นะครับ พัฒนาระบบของตัวเองขึ้นมานะครับ ระบบที่เราสามารถเทรดแล้วมีกำไร เราก็ลองมาพัฒนากันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ระบบเทรด หัวข้อนี้ผมอยากให้ทุกคนมีนะครับ ตั้งกระทู้ของตัวเองขึ้นมาเลยว่าเราเทรดแบบไหน แล้วระบบเทรดของเรามันเป็นยังไง เราแนะนำเพื่อนๆเอาไว้ให้คนที่เข้ามาศึกษาทีหลังได้เข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะใช้ระบบเทรดของคุณเป็นแนวทางในการเทรดก็ได้นะครับ อยากให้คนไทยมีระบบเทรดเยอะๆนะครับ หัวข้อที่ สิบห้า ก็คือ Money Management and Life and Risk Management นะครับ เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงของพอร์ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการเงินทุนสำหรับการเทรดแต่ละครั้งว่าต้องลงเท่าไหร่ Risk Management ก็คือการบริหารความเสี่ยงว่าเรายอมเสียเท่าไหร่ จะตัดขาดทุนเท่าไหร่ หัวข้อนี้ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ หัวข้อ สิบหก Plan your trade and trade your plan ก็คือวางแผนการเทรด แล้วก็เทรดตามแผนของเราที่วางไว้นะครับว่าเรานะวางแผนอะไรไว้บ้างในการเทรดแต่ละครั้ง แล้วเราจะเทรดตามแผนของเราได้ไหม ก็ลองเข้ามาดูว่าวันวันหนึ่งคุณ ถ้าคุณจะยึด Forex เป็นอาชีพ คุณต้องจะวางแผนยังไงในการเทรด คุณจะทำยังไงก่อน จะดูแนวรับแนวต้าน ดูจุดเข้าจุดออกตรงไหน แล้วคุณค่อยเทรด ดูสัญญาณอะไร ก็ลองเข้ามาแชร์วิธีการกันครับ หัวข้อสุดท้ายคือจิตวิทยาในการเทรดครับ Psychology of Forex Trading ครับ หัวข้อนี้ผมถือว่าสำคัญมากครับ เพราะว่าตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่งถึงสิบหก ก็คือมันจะอยู่ใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนี่คือจิตวิทยานี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนก็มันก็สำคัญนะครับสำหรับ psychology เป็นจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์ ถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ มีสติ จิตไม่หลุดนะครับ เราก็สามารถจะประสบความสำเร็จกับ Forex ได้ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องควบคู่ตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่งถึงสิบหกไปด้วย ใช้ไปด้วยกันนะครับ เราจะมาควบคุมอารมณ์อย่างเดียวก็ไม่ได้ โดยที่ไม่มีเทคนิคมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ ต้องใช้ควบคู่กันไปด้วย เลื่อนลงมาข้างล่างก็จะเป็น ชื่อผู้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ยังมีผู้ใช้งานน้อยอยู่นะครับ วันหนึ่งก็ไม่เกิน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ ส่วน ด้านล่างก็จะเป็น โบรกเกอร์ Forex for you นะครับ Exness แล้วก็เป็นห้องแชทนะครับ แค่นี้แหละครับ ของเราไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาแชร์กับพวกเราก็ มาแชร์กันได้นะครับ เรามี Forex Signal บทวิเคราะห์กราฟหลายๆคน เพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาก็ขอบคุณมากนะครับ สำหรับกำลังใจ ก็ผมทำเว็บนี้ก็ไม่ได้หวังประโยชน์จาก เพื่อนๆหรอกนะครับ คือทำเป็นเว็บฟรีสำหรับแลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับ ให้คนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาได้รู้จัก Forex ว่ามันคืออะไร มันสามารถทำเงินได้จริงไหม บางคนยังกลัวกับอาชีพทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ผมบอกเลยว่า Forex เป็นอาชีพที่ผมชอบที่สุด แล้วก็มันสามารถทำเงินให้ผม ได้พอมีกินมีใช้ไปวันๆหนึ่งนะครับ ก็ สามารถทำให้รวยได้ถ้าเรามีทุนเยอะๆนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จกับมัน แต่ว่ากว่าที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ไม่ใช่ว่าเข้ามาเทรดปุ๊บสำเร็จเลย มันคงเป็นไปไม่ได้ครับ เราไม่ใช่เทพ ที่จะมองเห็นเทรน มองเห็นราคาล่วงหน้า แล้วก็เทรดสามารถเทรด ถูกทุกๆครั้ง มันเป็นไปไม่ได้ครับ เราก็ต้องเข้ามาศึกษากัน แล้วก็เริ่มเรียนรู้จากการเทรด Demo Account ก่อน พอเราเป็น Demo Account แล้ว เราก็ลงบัญชีจริง ใส่เงินไปเลย แต่อย่าไปกู้เงินมาเทรดนะครับ ใช้เงินของเราเอง มีน้อยก็ลงน้อย มีมากก็ แบ่งลงครับ ไม่ใช่ลงหมด แบ่งลงไปก่อนก้อนแรกสักหนึ่งร้อยเหรียญ สำหรับคนที่มีน้อย หรือสิบเหรียญก็ได้ครับ แต่สำหรับคนที่มีเยอะๆหน่อยก็พันเหรียญนะครับ วันๆหนึ่งจะได้เห็นเงินหน่อย พันเหรียญถ้าเทรดแบบ ไม่ได้เลยก็น่าจะได้ประมาณสิบ แต่ก็เก่งๆหน่อยก็ร้อยถึงสองร้อยเหรียญนะครับ ก็ลองลองมาดูกัน อีกเว็บหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือเป็นบล็อกเกอร์ของผมนะครับ เป็น ชื่อว่า nine professional trader dot blogspot dot com นะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อก ที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นบล็อกที่ทำให้ทุกๆคนรู้จักผม รู้จักนาย Professional รู้จัก Thaiforexschool นะครับ ก็ผม เริ่มทำบล็อกนี้ตั้งแต่ ปลายกลางเดือนกลางปี สองพันสิบ นะครับ แต่ก่อนนี้ผมก็มีเว็บเว็บไซต์นะครับ เป็น เอฟ เอ็กซ์ ดี ดี ดอท เมคเว็บอีซี่ ดอท คอม นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ดี ดี นั้นเปิดประมาณปี สองพันเก้า นะครับ ปลายปี แต่ว่ามันเป็น เป็นเว็บฟรีนะครับ ไม่ได้ต่อสัญญา แต่ว่าจะต่ออยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า ก็เสียดายครับ ไม่อยากให้มันหลุดไป เป็นเว็บแรกที่ผมทำนะครับ ไม่ค่อยมีคนเข้าหรอกครับ แรกๆก็มีคนเข้าเพราะว่าผมแจก Signal นี่ครับเป็น Signal ตั้งแต่มีบล็อก Nine Professional กับ Thaiforexschool ก็ไม่เคยได้อัปเดตมาเลยครับ เดี๋ยวจะมาเขียนบทความไว้ เพราะว่าผม ผมว่ามันสวยดีครับ มันง่ายๆ ดูเรียบๆดีครับ ยังไงจะมาอัปเดตใหม่ให้เพื่อนๆได้อ่าน เรามาดู Nine Professional Trader กันต่อนะครับ Nine Professional ก็จะมีส่วนหัว แล้วก็ส่วนของบทความนะครับ เป็นฟังก์ชันของบล็อกเกอร์นะครับ ที่จะทำ เพื่อนๆคนไหนอยากมีบล็อกเกอร์ก็ทำได้นะครับ เปิดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกเกอร์ ดอท คอม นะครับ มันทำง่าย ไม่มีเงินเราก็ทำได้ครับ แล้วก็มันจะติด index ของ Google ได้เร็วมาก เราต้องเขียนบทความที่มีที่เป็น keyword ที่สำคัญสำคัญนะครับ เขียนเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ติดบล็อกเกอร์เอง เดี๋ยวก็ติด Google เองนะครับ ของผมก็จะมี Home มีสารบัญนะครับ มี Subscribe นะครับ เป็นมาแล้วก็โบรกเกอร์และ e-book Chat แล้วก็จะมีหัวข้อบทความระบบเทรด เอ็ม ที โฟร์ นะครับ คลิกได้ตรงนี้ บทความก็ต้องมีตั้งแต่ Divergence E-book Elliott Wave Fibonacci Forex Hedge Fund Ichimoku การลงทุนของ Victor กลยุทธ์การเลือก Forex Broker คู่มือที่ใช้ในการเทรดจิตวิทยาในการเล่นหุ้นทฤษฎีดาวบทความทั่วไป ผลงานการเทรดของบล็อกระบบเทรด รูปแบบของกราฟแท่งเทียน วิเคราะห์แนวโน้ม วิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์เกี่ยวกับโบรกเกอร์ แล้วก็แนวรับแนวต้านนะครับ มีเยอะแยะมากเลยครับ มาเลือกอ่านกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เว็บซื้อขายเหรียญนะครับ เป็นเว็บของ คุณแอนนะครับ Forex สยามสโตร์นะครับ ใครอยากขายเหรียญซื้อขายเหรียญ แอล อาร์ Liberty ก็แนะนำกันได้ครับ เชื่อใจได้ครับเว็บนี้บริการรวดเร็ว ลองไปใช้บริการกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Forex ก็เข้ามาศึกษารายละเอียดได้ที่บล็อกของเรานะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงจะพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ